วันที่ 2 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะ ได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการส่งเสริมทักษะการนวดแผนไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ และคนในครอบครัวผู้พิการขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพ พัฒนาทักษะและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการ ผู้ดูแลและคนในครอบครัวค่ะ สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย จัดพิธีเปิดโครงการส่งเสริมทักษะการนวดแผนไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ และคนในครอบครัวผู้พิการ ณ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย บ้านไทยรีสอร์ท จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ โดยได้รับเกียรติจากนางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ประธานในพิธีนายประภัสร์ โพธสุทน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีเขต 5 และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมในพิธีเปิดครั้งนี้นะคะ โดยนายสุขสม อามรดิต นายกสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย กล่าวว่าโครงการส่งเสริมทักษะการนวดแผนไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ และคนในครอบครัวผู้พิการ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากโครงการจากกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,719,340 บาท เพื่อนำมาดำเนิน 2 โครงการหลักนะคะ ก็คือโครงการส่งเสริมทักษะการนวดแผนไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ และคนในครอบครัวผู้พิการ และโครงการอบรมทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อบริการนวดแผนไทยเบื้องต้นค่ะ
โดยวันนี้นะครับเป็นการอบรมภายใต้โครงการส่งเสริมทักษะการนวดแผนไทยรุ่นที่ 1 ครับ มีผู้ที่เข้ารับการอบรมจำนวน 50 คนด้วยกัน ซึ่งตลอดการอบรมตั้งแต่วันที่ 2 และ 3 กันยายนเนี่ยนะฮะ 2 วัน 1 คืนเนี่ยผู้เข้าอบรมครับจะได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติการนวดแผนไทยเบื้องต้น ในท่าพื้นฐานคอบ่าไหล่เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ดูแลสุขภาพของตนเอง ผู้ดูแลคนพิการและสมาชิกในครอบครัวอีกด้วยนะฮะ และภายในพิธีครับ ก็พิธีเปิดนะฮะนายสุกสมอามรดิตครับได้มอบของที่ระลึกให้กับนางอภิญญาเอี่ยมอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและนายนพดลน้อยอุทัยผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 2 จังหวัดสุพรรณบุรีได้มีการมอบป้ายฮะศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานโดยมีนายประภัสร์ โพธสุทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีเขต 5และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงคุณยุพินหัตถีเป็นผู้รับมอบในโอกาสนี้นะฮะ
คุณผู้ชมคะสำหรับการอบรมในโครงการส่งเสริมทักษะการนวดแผนไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ และคนในครอบครัวผู้พิการ จะจัดการอบรมตลอดเดือนกันยายน 2568 นะคะ ณ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย บ้านไทยรีสอร์ทจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อส่งเสริมสุขภาพ พัฒนาทักษะ และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้เข้าอบรมอย่างยั่งยืนค่ะ